อ่ะชาววันพฤหัสบดีตั้งจิตไปพร้อมๆกัน
ครับ
พิมพ์คำถามมาเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสบดีตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง
วันสุดท้ายด้วย วันสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะฮะอ่าครับ
finale เลยตั้งจิตไปพร้อมกันนะ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับผม
ครับ นะครับ มาเยอะเลยนะคำถามสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะฮะ ทั้งการงาน การเงิน นะ โชคลาภนะครับ แล้วเรื่อง โอ้ มีแฟนใหม่ด้วย จะมีแฟนใหม่เร็วๆนี้ไหมคะ นี่ นี่ หรือไม่มีดีกว่าคะ อ่า อันนี้เลือกเองเลยนะฮะอ๋อ นี่ไงคุณโกลเด้น โกลเด้นมูนบอกถูกเหมือนกันแต่เท่าทุน
เห็นไหม ยัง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 ไม่ควรเล่นอะไรมาก
ครับ
มาดูซิว่าชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์ประจำเดือนสิงหาเป็นไงบ้าง
ครับ
ช่วงนี้นะเหมือนคิดไม่ตกลังเลใจอะไรบางอย่างเพียบเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับ
เป็นกำลังใจให้คนวันพฤหัสตลอดผมเนี่ย
คุณมีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่าง
เห็น แต่พอเห็นไพ่แล้วรู้สึกต้องเป็นกำลังใจมากกว่าเดิม
จะเลือกซ้ายดี หรือจะขวาดีหรือจะยังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
นะฮะ ฮะ
คิดเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างนะเหมือนคุณกำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
จะกู้ได้ไหมจะได้ไหมนะครับ
ฮะ
เหมือนห้อยหัวคิดยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม
ครับ
ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่เหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงเหมือนกันเนาะเหมือนเงินที่ยืมมาเขายังไม่ได้จ่ายคืนเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆแล้วก็คำว่า Ten of Cups คำว่าครอบครัวเรื่องของคนในครอบครัวความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ปัญหาให้ระวังปัญหารักซ้อนรวมทั้งเพศที่สามทุกทุกอย่างเลยทอมหรือเรียก แอล จี บี ที ทั้งหมดนะครับแอล
ฮะ
จี บี คิว ทุกอย่างทั้งหมดเลย
ก็นี่ไงเขาถามว่าจะมีแฟนใหม่หรือว่าไม่มีดีกว่า
เดี๋ยวให้ไพ่เป็นคนบอก
อ่า
พอไพ่มันกำลังขึ้น
ครับ
นะครับถ้าอยากดูต้องดูส่วนตัวเพราะว่า
อ่า
มันต้องดูเฉพาะคน
เพราะถ้าจะดูแฟนใหม่เนี่ย มันต้องดูหลายคนใช่ไหม
หรือเปล่าคุณมีหลายคนหรือเปล่านะครับ
<laughs> นะ
ปัญหาคุณไม่ต้องกลัวยังไงมีทางออก วันพฤหัสโชคดีมาก
อ่า ครับ
ปัญหาของคุณที่เกิดยังไงก็สำเร็จก็แก้ไขได้ จะมีผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งหรือตัวคุณเองบริหารจัดการได้
ครับ
คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆและที่สำคัญ ไม่ต้องคิดมากปล่อยปล่อยวางเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง
อ่า
ใช้คำนี้เลยมาชาววันพฤหัสบดีเป็นยังไงบ้าง
เรื่องอะไรดี แอดมินว่าไง
โชคและแฟนใหม่อ่ะได้แฟนใหม่ได้นะให้นึกถึงหน้าแฟนใหม่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องโชคก่อนแล้วค่อยมาแฟน
เอาเรื่องโชคก่อนนะฮะ ติดพันมาจากวัน วันพุธกลางคืนเมื่อกี้นะครับ มาดูซิว่าคนพฤหัสจะมีโชคดีกว่าคนพุธกลางคืนหรือเปล่า
ได้ ตั้งจิตนะครับ
นะครับ ดูเรื่องโชคนะครับ เจ็ด เจ็ดใบนะครับ เจ็ดใบ โอ้เรื่องโชคเรื่องโชคหนักกว่าหนักกว่าเมื่อกี้หนักกว่าพุธหนักกว่าพุธกลางคืน
ไม่มี เหนื่อย หนัก หนักยิ่งกว่าพุธพุธกลางคืน
ฮะ
เรื่องโชคไม่มีหรอกเพราะว่าช่วงนี้เหนื่อย
ฮะ
ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากเบาๆ พอกลุ้มกลิ่มถ้าได้ก็ยังพอได้เรื่อยๆอย่าไปทุ่มหนักนะครับ
ฮะ
ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยทำงานก่อนดีกว่า
ทำงานไปเลยครับทำงานไป
ทำงานนะทำงานก่อนดีกว่าต้องลุยต้องสู้นะครับ
แม่
นะช่วงนี้โชคลาภเหนื่อย
นะฮะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยผมเกิดวันพฤหัสผมยังอยากได้เลยแต่มันไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็ต้องเอานิดนึง
อันนี้คนเกิดวันพฤหัสเหมือนกันนะฮะอ๋อหวังเหมือนกันมิน่าถึงเอาเลยนะเรื่องโชคลาภ
ใช่ครับ
กับเดือนนี้มันไม่ใช่เดือนโชค
มา เออจริง
เดือนนี้มันเป็นเดือนของทำงาน
จริง
นะฮะ ถ้าโชคมีอย่างเดียวคือน้ำโชคเลย
อ่ะ โชคฝนตก
<laughs> ฝนตกทุกวัน
มาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรคนรัก
เรื่องคนรักนะฮะ
คนรักมา อ่ะคุณคิดเลยเรื่องคนรักแค่นึกถึงคนคนรักของของคุณนี่ไง
อ่า
ขอบคุณค่ะตรงจริงถูกเท่าทุน
อ่าอ่าถูกเท่าทุนก็ยังดีครับ
น่าเอ็นดูเนาะอาจารย์ดูสิ จะมีแฟนใหม่ไหมคะเร็วๆนี้หรือไม่มีจะดีกว่าคะ
นี่ไง
งั้นให้ไพ่เป็นคนขึ้นละกันใครที่เป็นโสดให้ไพ่เป็นคนบอกละกันว่ามีจะดีไหมหรือไม่มีจะดีกว่าให้ไพ่เป็นคนบอก
อ่านะครับสุดท้าย
นะครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ครบแล้วครับเจ็ดใบนะฮะ อืม อืม
เอาอย่างนี้ คิดไม่ตกกังวลใจคิดเรื่องการเงินซะมากกว่านะตอนนี้สำหรับคนโสดนะไพ่ The Death ขึ้นการเลิกลาเอ้ยคนที่มีคู่อาจจะมีการเลิกลากันเกิดขึ้นก็ได้หรือการทะเลาะให้ระวังความสุ่มเสี่ยงสูงหรือว่าคนที่คุยด้วย
ก็นี่ไงก็คำถามเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟน
ก็อาจจะเลิกกันไป อ๋อมันขึ้นมาแต่คุณจะมีคุณเป็น
เออ
The Star ดูดีโดดเด่นแต่บางครั้งรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงคิดเรื่องการเงินก็จริงแต่คุณจะมีข่าวดีเรื่องคนรักนะ เออ
เออ
การเฉลิมฉลองแห่งความแห่งความสำเร็จ
แต่ว่าสวยจริงนะ
ถ้าคุณคิดจะมีคุณก็ลุยได้เลย
อ่า
ไพ่ใบนี้มีโอกาส success นะ
พอเลิกปุ๊บเนี่ย ข่าวดีเรื่องคนรักมาเลยนะอ่า
ไพ่การเลิกใช่แสดงว่าชาววันพฤหัสถ้าคุณคิดจะมีแฟนใหม่หรือคนคุยคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จได้
รู้สึกว่าหน้าตาแช่มชื่นขึ้นเล็กน้อย
เหรอครับ เหรอครับเราก็จะมีคนใหม่หรืออะไรก็ได้แต่อย่าลืมนะการที่คุณจะมีคนใหม่คุณก็อย่าลืมคนเก่าเคลียร์ให้เสร็จก่อน
เออ อ่า
จะดีกว่านะครับโอเค
นะฮะ แต่ The Date ขึ้นแล้วนะ The
เดี๋ยวเดท คือการเลิกลานะ
The The Date ขึ้นแล้ว เลอ่า
ให้ระวังการมีปากเสียงถ้าคุณยังรักแฟนคุณอยู่คุณก็เบาๆหน่อยละกันช่วงนี้นะครับ
ครับ
โอเคอ่ะครบทั้งเจ็ดวัน
ครบทั้งเจ็ดวันแล้วอ่าดรเทมมีอะไรฝากอ่า
ใครที่อยากจะดู อ่ะใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับอาจารย์เราต้องให้ทางทีมงานตัดต่อให้เรียบร้อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok ดรเทมทาโร่ครับเขียนเหมือนกันทุกช่องทาง แล้วถ้าใครอยากดูส่วนตัวนะครับ
ครับ
ไลน์ Official ทักที่แอดมินมาได้เลย เพราะว่า
อ่า
คุณจะอยู่ที่ไหนคุณไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินทางมาจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ หรืออะไรก็ตามนะครับ ใช้จิตสื่อวิดีโอคอลไลน์วิดีโอคอลนะครับผม
ครับ
แล้วเงินดูดวงก็เอาไปทำบุญแล้วค่าดูดวงเป็นหลักร้อยไม่ใช่เป็นหลักพันด้วย
ครับ
ใช้จิตสื่อคุณจะถามหาเรื่องอะไรก็ได้ครับ เพียงแค่พูดชื่อคุณเสร็จปั๊บจะถามหาคุณพ่อนึกถึงหน้าคุณพ่อ ถามหาแฟนนึกถึงแฟน ถามหา business หรือธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ แค่นึกถึง business แล้วนึกถึงหน้า partner คุณ แล้วมาดูว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นยังไง ไพ่เป็นแนวทางให้กับคุณได้เช่นกันครับ
ครับตัดสินใจได้เร็วขึ้น
ถูกต้อง
อ่าครับ
อาจจะเป็นแนวทางบางครั้งน่ะ ผมลงทั้งบอกวิธีการสร้างบุญบารมีแนวทางยังไงให้ปังๆด้วยคนเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮงเสมอด้วยเช่นกัน
อ่า ครับ
นะครับโอเคสำหรับวันนี้ครบถ้วนทุกอย่าง
ครบถ้วนทั้งเจ็ดวัน ต้องแปดวันเลยเนาะพูดกลางคืนด้วยแปดวันเล่ยครบถ้วนแล้วนะครับก็พบกันใหม่เดือนหน้า
ทั้งแปดใช ครับผม เดือนหน้าอันนี้ของประจำเดือน
พบกันใหม่เดือนหน้านะครับเดือนกันยายนใช่ไหมฮะ
ถ้ายังไงติดตามดวงรายสัปดาห์ก็ไปที่ ดรเทม Tarot Card
มีหมดนะครับดรเทมมีทั้งดวงรายสัปดาห์ดวงรายวันนะมี TikTok โอ้
มีทุกอย่าง ทุกอย่าง
อยากรู้เรื่องอะไรดรเทมอยู่ใกล้คุณทุกเรื่อง
โอเค
นะครับ
นะครับผม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ